อันนี้ด
อันนี้ดี
ี
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน AVEDA นะคะที่ชั้น M โซน
Siam Takashimaya
ถูกต้องของ ICONSIAM นะคะ ซึ่งตอนนี้ฟังลองใช้หวีอยู่ ซึ่งมันชื่อว่า
Wooden Paddle Brush
ใช่ ซึ่งแบบสบายมาก มันเป็นการแบบหวีผมที่แบบทำให้ผมไม่พันกัน แล้วก็ยังสามารถใช้นวดหนังศีรษะได้ด้วย เลิศไม่ไหว ซึ่งจริงๆอ่ะเขามีผลิตภัณฑ์ที่แบบสามารถใช้คู่กันอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้นะคะเรียกว่า AVEDA Invati Advanced กับ Revitalizer นะคะ ก็คือมาช่วยฟื้นบำรุงหนังศีรษะของเรานั่นเอง แล้วก็แบบทำให้ผมเนี่ยดูหนาขึ้น ดูสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ ถ้าใครสนใจนะคะก็มาช็อปกันได้ที่ AVEDA ที่โซน Siam Takashimaya ของ ICONSIAM ชั้น M ค่ะ
อันนี้ดี
อันนี้ดี